สวัสดีครับทุกคน พามาเดินชมดูข้าว เริ่มเกิดแล้ว นึกว่าจะไม่เกิด โดนฝนตกน้ำท่วมอย่างเยอะ ดูรอยน้ำท่วม นี่ไหลซึมลงสระหมดแล้ว หว่านไปนึกว่าไม่เกิด น้ำท่วมหมดแล้ว ฝั่งนี้น้ำท่วมฝนอย่างแรง นึกว่าจะไม่เกิดให้ โอ้ เกิดให้อยู่ ดูแต่หญ้าเถอะทีนี้ เต็มบึ๊บเลย ไม่ได้ตากแดดเลย หว่านเลยฝนตกใส่ นานู่น อย่างหนา เกิดอย่างหนาเลย ข้างบนเกิดหมดแล้ว แล้วข้างล่างฝั่งนู้นนะยับเลย นาลึก ใครมันเดินส่องหากบเหยียบข้าว ไม่รู้ว่าเขาหว่านข้าว เดินมาหาจับกบจับอะไร เหยียบข้าวเหยียบอะไรหมดเลย น้ำฝั่งนี้ซึมลงสระดีนะ มันไม่ขัง ดูรอยมันเดินเหยียบข้าวหาจับปลาขึ้นปลาบืน น้ำสระเริ่มเยอะแล้ว ซึมลงสระหมด วัวอยู่นี่ ตัวสี่ตัว แม่ลูกคู่ สองคู่ นี่เกิดแล้ว แม่ก็ขอให้เกิดก่อนหญ้า ไม่งั้นเกิดช้านี่หญ้าเต็มบึ้บเลย ฝั่งนู้นจะหนาหน่อย หนาๆ เดี๋ยวได้ถอนมาไปดำฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่ะไม่เกิดเลย น้ำท่วมขัง ได้ถอนไปดำฝั่งนู้น ดีนะมันเกิดให้ ซึมลงสระ ซึมลงอะไรนะให้หน่อย มาดูน้ำสระ รอยเขาจับปลาบืนบ่ รอยปลามันบืนขึ้น เห็ดไม่เกิดอีกวะ รอยปลาบืนขึ้น ดูรอยเดินจับปลา ปลาขึ้น ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เลิฟๆ รักๆ ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ บาย